จะกล่าวถึงเสือกับจระเข้หลังจากโดดลงน้ำตกมาพี่ใหญ่เสือมองเห็นหมูกำลังจะจมน้ำรีบคว้าขึ้นมาบนหลังจระเข้จระเข้บอกว่าเกาะหลังข้าให้แน่นๆถ้าเจ้ายังไม่อยากตายเบื้องล่างนั้นคือบึงมัจจุราชหรือนรกดีๆนี่เอง จระเข้เพออกจากน้ำตกตรงไปที่บึงเงียบสงบส่วนตัวพี่เสืออย่างเชิงก่อนเจ้ามาเฝ้าริมน้ำทุกวันระวังจะกลายเป็นอาหารว่างของข้าจระเข้ยิ้มโชว์ฟันขาวเรียงแถวเหมือนโฆษณายาสีฟันข้ากลัวเจ้าจะกลายเป็นพรมขนสวยใต้แม่น้ำมากกว่าเจ้าล่าช้าเกินไปสำหรับข้าข้ากระโจนทีเดียวถึงเหยื่อแล้วจระเข้หรี่ตาแต่ข้ากัดทีเดียวเหยื่อไม่เหลือให้เจ้าถ่ายคลิปลงโซเชียลหรอกพี่เสือหัวเราะเบาๆข้าเห็นเจ้าพาเหยื่อมาด้วย นี่ไม่ใช่เหยื่อแต่เป็นเพื่อนของข้าเสือกับหมูเป็นเพื่อนกันได้ด้วยหรือเคยได้ยินคำว่ารักไร้พรมแดนไหมอย่าบอกนะว่าเจ้าจะกินหมูข้าเป็นจระเข้สายบุญกินมังสวิรัติเป็นบุญของพวกเจ้าเสือถอนหายใจแรงเต่าเดินแซงไปแล้วเสือพูดนิ่งๆถ้ารีบก็ลงเดินไปเองดีอุตส่าห์มีน้ำใจช่วยจากบึงมัจจุราชเออพี่จระเข้เรากำลังไปไหนกันแน่ฮะทำไมรู้สึกเหมือนวนอยู่กับอดีตก็เห็นบ่นเยอะเลยพาเวียนให้คิดทบทวนชีวิตไงเริ่มเมาเรือแล้วเอาหมู หมูแกะห่อสมุนไพรสีมนข้าขอเสนอยาแก้เมาเรือสูตรโบราณปรุงเองส่วนผสมหลักคือขี้ลิงสดสดจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขี้กบแดดเดียวและขนจมูกของนกฮูกไวทองหมักส่วนผสมในถุงเท้าเก่าสามวันอื้อหือพอเหอะฟังส่วนผสมแล้วน่าจะเมาหนักกว่าเก่าไม่เอาดีกว่าขึ้นฝั่งเลยแล้วกันเดี๋ยวอ้วกใส่ข้าความจริงแล้วข้าไม่อยากพาพวกเองมาขึ้นที่เกาะนี้เลยทำไมหรือพี่จระเข้ไม่ตอบเทียบตัวเข้ากับท่าน้ำด้วยความแม่นยำระดับเรือรบบนเกาะเงียบสงัดบรรยากาศกลับเย็นเยือกอย่างประหลาดหมอกบางๆลอยเหนือผิวน้ำต้นไม้บนเกาะสูงชะลูดบิดเบี้ยวเหมือนกำลังขยับได้ จระเข้เสียงต่ำถึงแล้วเกาะต้นไม้กินคนลงไปได้เลยเสือหมูอย่าช้าเสือพึมพำชื่อเกาะนี่มันไม่ใช่แค่ขู่ใช่เปล่า หมูเสียงสั่นๆพี่แน่ใจนะฮะว่าต้นไม้ที่นี่กินแค่คนไม่กินหมูกับเสือด้วยจระเข้หันมาช้าๆมันกินสิ่งมีชีวิตทุกชนิดระวังตัวด้วยข้ารับส่งอย่างเดียวไม่รับประกันความปลอดภัยเสือกับหมูสบตากันอย่างลังเลก่อนจะค่อยๆก้าวลงจากหลังจระเข้ด้วยความกล้าผสมความงงเสียงใบไม้บนเกาะส่งเสียงกรอบแกรบเหมือนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเคี้ยวป้ายไม้หน้าฝั่งเขียนว่าไม่ยินดีต้อนรับสู่เกาะต้นไม้กินคนเสียงลมพัดผ่านเถาวัลย์หนาแน่นใบไม้เสียดสีกันเบาๆเหมือนกำลังเมาว่านั่นหมูใช่ไหมมาเกาะผิดแน่ๆ หมูจอมกับพี่เสือย่างกรายเข้าสู่เกาะต้นไม้กินคนบรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจหมูเต้นเป็นจังหวะตุ้มตั้มตั้มตั้มกลับบ้านดีไหม